ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เจอท็อปในทุเรียนนะอย่างนี้ดูแผลนะอย่างนี้นะครับโอเคดูนี้นะฮะดูนะครับ
นี่มันแห้งเลยไหม
ครับ ได้นะครับดูอย่างนี้นะฮะ วิธีการป้องกันหรือแก้ไขก็คือหนึ่งเดี๋ยวใช้น้ำนะน้ำโอเคเดี๋ยว โอเคนะครับ ผสมกับยิปซัม Dr.Thon นะประมาณนี้นะดูนะครับแล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไป เดี๋ยวคลุกเคล้าด้วยมือได้เลยไม่กัดนะเอาเลยใส่ไปเอาแล้วคนอย่าเพิ่งเอามือคนดิ นะครับดูท็อปอย่างนี้นะฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง
16ตรงนี้
นี่เลือกท็อปแล้วลองโอเค กวนไปอันนี้ดูกูดูเอามือใช้มือเลยเอา
ถ้าเป็นปูนขาวป่านนี้กัดมือแล้วครับ นี่ไม่ใช่ปูนขาวนะครับ
เมื่อกี้ใส่น้ำเยอะไปแล้วเอาลองคนให้ดีดิ ได้ไหม
นี่เป็นก้อนอยู่นะ
โอเค ลองดูนี่ฮะดูครับ แล้วเดี๋ยวเราดูนะ2 สัปดาห์จะหายหมดนะฮะอย่างนี้จะหายหมดนะครับนี่คือข้อดีของยิปซัมนะฮะ นะครับ แต่ต้องยิปซัม Dr.Thon เดี๋ยวลองดูฮะนี่ก็จะหายอย่างนี้ฮะ
ตอนนี้มันจะตายแล้วเนี่ย
ครับต้นจะตายใช่ไหมป้าเดี๋ยวทาให้ทั้งต้นเลยเดี๋ยวทาทั้งต้นเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่อ๋อนี่มันมีแมลงอยู่ข้างในนี่
จะตายแล้ว
เดี๋ยวดูฮะ
หลอกแล้วไหมดูแล้ว
ต้องดึงออกไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวทาเดี๋ยวหายหมดแล้ว ปกติมันต้องมีที่ขูดได้ป้า
มีเลย เอาไหมอ่ะ
เอาเดี๋ยวป้าเอามาเดี๋ยวผมขูดเอง เอามาโอเคนี่นะครับเดี๋ยวเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรดูนะฮะ อย่างนี้ก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยท็อปอย่างนี้นะฮะรักษาได้โดยใช้ยิปซัมเนี่ยละลายน้ำอย่างนี้นะครับละลายน้ำแล้วก็เดี๋ยวใช้ทาเลยฮะ อย่างนี้เลยนะครับ ทารักษาก็คือยิปซัมเนี่ยคือป้องกัน รักษาแล้วก็ป้องกันได้ด้วยฮะและสามารถถ้าเราใช้หว่านลงพื้นกิน2 ครั้งถึง3 ครั้งใช้เวลาประมาณ1 เดือนเนี่ยจะทำให้แมลง ไม่กวนแล้วก็ไม่กินใบนะฮะลองดูนะครับ นี่มันน้ำออกนี่เห็นไหม เนี่ยตรงนี้เป็นแผลเนี่ยเห็นไหม เป็นแผลจ้ำๆเหมือนแผล
อืมอืม
ช้ำเลือดช้ำหนองอ่ะ
ไอ้ที่ขาวๆไม่ต้องโขดไม่โขดเออนั่นแหละ
นะ
ใช่โอเค
นี่ตรงนี้เห็นเลยเห็นได้ชัดเนี่ยเป็นแผลเหมือนช้ำเลือดช้ำหนองนะเนี่ยดูดิเนี่ย มันออกน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยออกน้ำเงี้ยช้ำเลือดช้ำหนอง เดี๋ยวลึกไปเดี๋ยวทา ครับขูดอย่างนี้นะครับขูดอย่างนี้ก่อนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเข้าไปตัดเอา ตัดที่หลังได้ยัง
ได้ครับว่า
นี่ฮะเดี๋ยวดูฮะ
ยังไงเนื้อไปไหมหรือว่าได้
ได้
ไหม
อืมอืมอืม
แผลที่ช้ำเลือดช้ำหนองเนี่ยดูให้ดีนะเดี๋ยวหายหมดฮะ
นี่ครับ
แห้งภายใน15 วันฮะนี่ฮะนี่ท็อปลงนี่เป็นน้ำเนี่ยน้ำออกเนี่ย โอเค
ตอนผสมต้องหนืดๆพอนี้นะครับ
อือฮึ
หาเนี่ยเดี๋ยวขูดก่อน
เนี่ยเอาเลยโปะเลย
อืมโอเค
มือก็ได้ลูบไปเลยนี่แต่อย่างนี้เลยเนี่ยตรงนี้ นั่นแหละอย่างนั้นแหละครับไป นี่ฮะ
มือไม่ดีมือไม่ดีมันหกเยอะ
เดี๋ยว หกเยอะเอาแปรง
เอาแป รงดีกว่าแปรงดีกว่า
เลย ทานี่ก่อนลูกทานี่ก่อน
รูปขึ้นรูปลง
อย่างนี้นะนี่นะครับดูว่าเดี๋ยวอีก15 วันเรามาดูแผลกันนะฮะว่าเป็นยังไง นะครับ ทาเลยครับ แล้วถ้าทาอย่างนี้ก็คือ มันสามารถป้องกันแมลงได้เพราะว่าในยิปซัมมันมีการถันแมลงทุกชนิดไม่ชอบกำมะถันนะครับ เนี่ยทาตรงนี้แผลเนี่ยแผลเยิ้มๆเนี่ย ทาไป นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวดูมาดูฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ทาให้ทั่วถึงให้ทั่วถึง ตรงไหนที่เราขูดเป็นน้ำเยิ้มๆเนี่ยเราใส่เข้าไปเลยอัดเข้าไป เดี๋ยว น่าจะ เป็นเดือนหน้าจะไปดูที่จังหวัด นครศรีธรรมราชที่ท็อปลงแล้วหายเดี๋ยวจะไปขอถ่ายของลุงหมีอยู่นัดกันไว้แล้ว หายทั้งแปลงฮะ มันเป็นเรื่องใหม่ที่ใช้ยิปซัมรักษาท็อปนะครับมันไม่มีใครเขาทำกันนะ ก็มี Dr.Thon ในบ้าทำอยู่คนเดียวนะ ทาหนาๆไปเลย มีต้นไหนอีกไม่รู้เดี๋ยวผมไปหาก่อน
นั่นน่ะ
ฮะ
เยอะแยะนะ
โอเค
ตอนนี้ก็เยิ้มอยู่นี่นี่ กำลังเยิ้มอยู่นะ
นี่นะ
นั่นแหละ
นี่นะ
นี่นะครับถ้าเป็นปูนขาวนี่มันกัดมือนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปูนขาวนะครับหลายคนจะเข้าใจว่าคือปูนขาวนะครับ
เดี๋ยวขอเชิญช่างภาพนี้หน่อยเดี๋ยวมาอีกต้นนึงต้นนี้นะครับนี่ ฮะเห็นแบบนี่เห็นตาตาฮะนี่น้ำเยิ้มๆเนี่ยเห็นตาตานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยน้ำเยิ้มๆอย่างเงี้ยโอเคนี่เนี่ยเห็นนะ เนี่ยเดี๋ยวขูด อย่างเงี้ยเดี๋ยวขูดออกแล้วก็ แซะไป นะครับเดี๋ยวดูนะฮะ นี่นะครับนี่ครับ ดูนะครับ ขูดให้สะอาดนะฮะแล้วก็เดี๋ยว อีก15 วันหรือ7 วัน 8 วันมาดูทีหนึ่งแต่ว่าหายสนิทก็คือประมาณภายใน12 วันฮะ ครับไปดูฮะ ป้านี่มันเกิดจากอะไรป้าอย่างเงี้ย นะป้า
ไม่รู้แมลงมั้งมอด
มอดใช่ไหม
มันเคยแต่นั่นที่แน่ๆก็ท็อปแหละ ท็อปมันลง ต้น
อ๋อผมนี่มอดมันลงแล้วนะ เอาลูกพี่มานี่เลยลูกพี่มาใส่เลย ดูนะครับนี่คือน้ำเยิ้มนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอาการ ทาตรงนี้ไป อัดเข้าไป อัดเข้าไปเลย นะครับ ใครมีทุเรียนมีปัญหาให้ผมไปก็โทรศัพท์เข้ามานะครับ ผมจะเข้าไปดูให้นะครับ จะแก้ปัญหาบอกวิธีแก้ปัญหาให้ ใส่นี่ไป ปกตินี่เขาใช้รักษาได้ใช้ยาอะไรครับป้า
ยา อะไร จำชื่อไม่ได้
ราคาเท่าไหร่ฮะ
1,500
1,500เป็นกระป๋องแล้วเป็นขวดอะ
พันร้อน5 ลิตร
จะ105 ลิตร 1,500นะครับอันนี้ของผมนี่
นี่น่าแผลนี่ได้ลูก
ไอ้นี่ของผมนี่199 25 กิโลนะครับแต่ของป้าเขาเนี่ยก็คือ 1,500นี่1 ลิตร
ไม่ทาน
5 ลิตร
ไม่ขายเลย
5 ลิตรใช้ได้กี่ต้นนะครับป้า
แต่ได้หลายต้นอยู่
อ๋อครับ
แต่ว่ามันไม่หายอะไร
ขูด มันไม่หาย
ประเด็นหลักคือไม่หาครับ
ไม่หาย ประเด็นอยากให้มันไม่หายอะไร
เรา
เอาเดี๋ยวดู
หาไปเรื่อยๆ หายตรงนี้ก็มันก็ลามไปตรงนู้น
นี่ยังเป็นน้ำอยู่ป้านี่ นี่ยังเป็นน้ำอยู่เลย เนี่ยน้ำออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูฮะ199สู้กับ 1,500 ใน VS 1,500แล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวดูนะครับ นะครับ โอเค นี่โอเคอยู่ นี่นะครับเป็นน้ำเยิ้มๆให้ดูนะฮะมันจะมีน้ำออกมาฮะ อันนี้ครับ ลุยกันจ่าๆให้เห็นครับหน้างาน ฝนก็ตกเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิกค่าซักผ้ากับป้าเขาครับ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวด้วยไม่ใช่เลย <laughs> โอเคนี่ทางนี้เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับวงนี้น้ำเยิ้มทั้งอันเลยฮะดูฮะรักษาหายไม่หายเดี๋ยวดูว่า
อีกกี่วันมาดูนะมาดูใหม่
10 วันฮะ
จะแห้งไหม
แห้ง15 วันคือแห้งสนิทครับเดี๋ยวมาทาฝั่งนี้ด้วย นี่ครับเดี๋ยวผมชี้ให้ นี่น้ำเยิ้มๆนี่ดู ฝั่งนี้นี่ เนี่ยน้ำเยิ้มอย่างเงี้ยดูบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ นะครับ
โปะไปเลย
อัดเข้าไปอัดเข้าไป ครับ ครับ ทาเข้าไป พี่น้องเกษตรกรเราเดี๋ยวเจอแบบนี้ครับคือใช้ขูดแล้วก็ใช้ยิปซัมผสมน้ำ แล้วก็ทาเลยครับข้างล่างนี้ด้วยอย่างนี้หนักเลย ทาอย่างนี้ก่อนทาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้รู้กันก่อนนี้ งั้นอ่ะ เดี๋ยวของคุณลุงหมีที่ นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาก็รักษาด้วยวิธีนี้นะหายเดี๋ยวผมจะลงไป หานัดไว้แล้วเดี๋ยวรอ ว่าลุงว่างวันไหนไปถ่ายดูว่าเป็นยังไงฮะลงไปสัมภาษณ์ดู แต่เขาบอกลุงเขาบอกว่าหายภายใน12 วันฮะ อีกเจ้าหนึ่งก็ที่ไปดูที่ สุราษฎร์มาก็หายภายใน7 วันนะ แห้งสนิทครับ ลองดูนะครับ คือถ้าพี่น้องเกษตรกรใช้ ต่อเนื่องกันนะใน3 เดือนเนี่ยจะไม่มีโรคท็อปลงเลยนะครับเพราะว่ามันดูดซึมเข้าทางรากฮะมันป้องกันไปในตัวฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ป้องกันแมลงได้ด้วยแมลงที่ไม่กินเพราะว่าในยิปซัม ของผมเนี่ยมันมีกำมะถันอยู่อะ 17% ฮะบางคนโทรมาเมื่อกี้จาก กำแพงเพชรปลูกแตงเนี่ยเขาบอกเป็นยามันไม่ใช่ยานะครับมันเป็นแร่นะครับผมอธิบายป้าไปแล้ว วันนี้ก็ขอขอบคุณ ลุงต้อยนะครับมาจากศรีสะเกษนะโอนเงินมาให้2 ตัน ให้ไปส่งวันที่27นะเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ที่ ศรีสะเกษพบกันได้นะครับวันที่27ที่ศรีสะเกษครับ อันนี้ก็ใช่บอกป้านี่ ผมมันเป็นน้ำออกมานี่ นี่ใช่ไหม นี่คือทานี้ด้วยลูก
นะ
มันเป็นน้ำออกมา
น้ำมา
นี่ เอาไปเลย
อืมฟังเองมาก่อนบนภาษาส่วน
มันหายคืองี้บางคนเขาไม่เข้าใจแต่ว่าไปของป้า
หนึ่งอ๊บปั๊บ
อ้อยทั้งแปลงไม่ต้องฉีดยาเพราะว่ายิปซัมอย่างนี้เนี่ยยิปซัมมันมีกำมะถันแล้วมันดูดเข้าไปกินเข้าในปุ๊บเนี่ยแมลงไม่กัดเลย
หนาไปเลยนะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องฉีดยาแล้วไม่ต้องให้ทางใบมันจะใบหนา
เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าใช้อย่างนี้ได้
เดี๋ยวผมมารอบหน้าขออนุญาตรับป้าไปดูไปชมทั้งแปลงเลย
อ๋อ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 
ทั้งแปลงไปดูกับตา
อ๋อ
ดูกับตา แต่ยายไม่ต้องไปกับตาเลย
อืม
ไปดูแล้วมันจะเข้าใจ ป้าขอเสียง ผมทำผมตั้งใจช่วยป้าไม่ใช่ว่านั้นนี้นั่นนะบางทีไม่คุ้มหรอกไป ค่ารถไม่คุ้มแต่ไป
ถ้าเป็นปูนขาวนี่มันกัดมือเรียบร้อยนะครับอันนี้ไม่ใช่ปูนขาวนะครับไม่กัดมือเลย นิดหน่อย
ไม่กัดมือครับ กัดอะไรครับ
ไม่กัดมือครับแดงหมดแล้วครับพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นกลางครับ
เยอะนะนี่เขาหัวคนเงินมา2
ค่าพีเป็นกลาง
ตันนี้400 ตันฝากดวางเป็นหมายคว้าทั้งหมดเลย